สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Mookie Mukkarin ทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยมุกกี้มาใน collaborations video นะคะกับ Youtubers ชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ที่อยู่เมืองไทยหลายๆคนว่าจะเป็นน้องจินนี่พี่ทายานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะลิงก์ของคนอื่นเอาไว้นะคะ ซึ่งในแคมเปญนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้านะคะ เหมือนกับซูเปอร์สตาร์ดาราสาวไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งมุกกี้เนี่ยก็เลือกโจทย์นะคะ ที่คิดว่าไม่น่าจะยากเกินความสามารถนะ พอจะให้มุกกี้ไปแต่งเป็นพี่ชมพู่อารยา มุกกี้ว่าไม่รอดนะคะ เพราะว่าเบ้าหน้าไม่ได้จริงๆ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ มีใครที่น่าจะพอแต่งได้บ้างนะ ก็เลยคิดว่า เฮ้ย พี่ปอยตรีชฎาดีกว่า เดี๋ยวนี้เขา go inter ไปฮ่องกงแล้วนะคะ ก็มาแต่งตามพี่ปอยนะคะ ซึ่งรูปต้นแบบเป็นแบบนี้ finishing แล้วเป็นแบบนี้นะคะ ก็คล้ายคลึงนะคะ ก็คือพี่ปอยเนี่ยจะเป็นคนที่เน้นงานผิวนั่นเองนะคะ ผิวเนียนเรียบกริบ ซึ่งวันนี้มุกกี้จะมาสอนวิธีการลง primer ลง BB แล้วก็ในการเซตแป้งให้ดูเนียนนะคะ แล้วก็สังเกตว่าผิววันนี้จะ glow และเนียนมากๆเลยนะคะ มุกกี้ชอบมากๆสำหรับผิวในวันนี้นะคะ แล้วก็ปากก็ชมพูชมพูไม่ขัดเบ้าอะไรมากมายนะคะ ก็เน้นเป็นผิวๆ คิ้วเข้มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะตรงนะคะ สังเกตว่าคิ้วอันนี้เนี่ยจะตรงกับปกติที่มุกกี้เขียนนิดนึงนะคะ ใครอยากจะดูลุคนี้ว่าแต่งยังไงตามไปชมกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะมุกกี้จะขอเตรียมผิวค่ะโดยการฉีดสเปรย์เซรั่มน้ำแร่จากบิกินนะคะนอกจากให้ความชุ่มชื้นแล้วยังบำรุงไปอีกด้วยมันก็ทำให้หน้าเราพร้อมกับการลง base makeup นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเตรียมผิวให้เรียบเนียนกันดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาปกปิดรูขุมขนกันนะคะ Dr. Young Anti Pore Pore Eraser Balm นั่นเองนะคะ จะเป็น balm ที่มีเนื้อแบบเจลเจลแบบคล้ายๆซิลิโคนแต่ไม่มีความอุดตันใดๆ พอทาลงไปหน้าเราจะเนียนแบบเนียนจริงๆ แล้วมันปิดรูขุมขนได้ดีมากๆ คือมุกกี้ไม่เคยเชื่อเลยนะว่าแบรนด์เกาหลีอย่าง Dr. Young จะสามารถปกปิดนะคะรูขุมขนได้ดีขนาดนี้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยใช้แล้วหน้าไม่มันนวลผ่องมากๆเลย ถ้าใครไปดูรีวิวภาพนิ่งของมุกกี้เนี่ยนะคะใน Jeban ก็จะเห็นเลยว่ามันเนียนมากๆนะคะ เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะ ใครที่อยากจะเห็นรีวิวของตัว balm ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็น BB นะคะ Dr. Young Perfect Prevent Single Action BB นะคะ BB ตัวนี้เนี่ยความพิเศษก็คือว่าสีมันจะไม่วอกค่ะปกติ BB สัญชาติเกาหลีส่วนมากอะสีจะวอกใช่ไหมแล้วก็ใช้แล้วหน้าจะมัน แต่ว่าตัวนี้มุกกี้รู้สึกว่าใช้แล้วหน้าไม่มันเลยนะคะมุกกี้ขอใช้ร่วมกับนะคะชูนะคะ เป็นส่วนของฟองน้ำไข่เพื่อเกลี่ยให้เนียนนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเกลี่ยง่ายมากๆเลย แต่มุกกี้ต้องการลุคที่แบบว่าเบาๆนะคะ ซึ่ง BB ตัวนี้เนี่ยให้ความปกปิดนะคะในส่วนของ light to medium coverage นั่นเองนะคะ ใครที่มีรอยสิวต่างๆ ก็อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเติมนิดนึง แต่มุกกี้ว่ามันดูบางเบาแล้วก็ไม่วอกด้วยค่ะ อันนี้คือชอบส่วนตัวจริงๆนะ คือมันปลื้มมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเซตทุกอย่างด้วยนะคะ Dr. Young Anti Pore Pore Eraser HD Powder นั่นเองนะคะตัวนี้ก็เป็น best seller ของเขาเลย เขาบอกว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งที่ช่วยควบคุมความมันนะคะ แล้วก็ปกปิดรูขุมขนด้วย ซึ่งที่มุกกี้รู้สึกนะคะว่ามันจะช่วยกระจายแสงให้หน้าเราดูเนียนผ่อง แล้วก็ไม่เห็นรูขุมขนเลย เดี๋ยวลองดูนะคะว่าพอทาเสร็จแล้วหน้ามันจะผ่องขึ้นมาเลย ถ้าใครเห็นในภาพจะเห็นชัดเลยว่า before กับ after จะต่างกันเยอะเลยนะคะ มุกกี้ก็เริ่มรู้สึกว่าแบบแป้งนี้มันเลิศจริงๆนะแต่มันเป็นเนื้อสีแบบใสๆโปร่งแสงอะค่ะ มาแต่งตากันนะคะวันนี้มุกกี้ใช้ Naked Smoky Palette นั่นเองนะคะซึ่งจะใช้สี Dirty Sweet นะคะ เป็นสีรอบๆทั้งดวงตานะคะ แล้วก็ Dagger นะคะ เป็นสีคัดเบ้าและ Combust กับ 13 นะคะ ผสมกันเพื่อใช้เป็นสีไฮไลท์ค่ะ อันแรกลงสี Dirty Sweet นะคะ รอบๆเปลือกตาด้านบนทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วลงสี Dagger นะคะ ในการ contour นั่นเองนะคะ แล้วก็blend blend ออกให้มันเฉียงขึ้น ให้ดูโฉบเฉี่ยวนิดนึง เพราะในลุคนี้พี่ปอยก็จะเฉี่ยวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้สี Combust กับ 13 นะคะ ในการเกลี่ยสีนั่นเองเพื่อให้มันดูเนียนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมตามภาพเลยค่ะ ต่อไปนะคะมุกกี้จะใช้ Mistine Super Black ลง liner นะคะ wing ที่หางตาก่อนแล้วก็ค่อยๆเขียนชิดขอบตานะคะ ติดทนมากๆเลย ต่อไปนะคะใช้ Max Factor นะคะ Eyeliner อันนี้แลกกับน้องวอลมาใน Makeup Swap นะคะ ก็ใช้ดีมากๆเลยมาจากสีน้ำตาลเข้ม ก็เขียนตรงปลายถึงกลางตาค่ะ เพื่อให้ตาดูเฉี่ยวแล้วก็คมขึ้นแต่ว่าไม่ดุจนเกินไป ต่อไปนะคะมุกกี้จะมาเพิ่มความแวววาวให้กับดวงตาโดยการเขียน inner ข้างในสีขาวนะคะ เป็นของ Sivanna Color ถูกและดีมากๆ ก็เขียนตั้งแต่ ต้นจนถึงกลางตานั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะเนื่องจากมุกกี้ไม่มีขนตาก็เลยขอติดขนตาปลอมนะคะนี้เป็นของ Coslux นั่นเองนะคะมุกกี้จะใช้ 2 อันซ้อนกันเลยนะคะเนื่องจากว่ารุ่นนี้มันบางมากแล้วมุกกี้ตาตี่นะคะ ติดแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นนั่นเอง พอติดมาแล้วก็ดูตาหวานขึ้นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาเขียนคิ้วกันค่ะมุกกี้ปลื้มตัวนี้มากๆกับ Mariska Perfect Brow Pencil นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขียนแล้วมันจะดูแบบคิ้วแบบคมมากๆนะคะมุกกี้ใช้สีน้ำตาลเข้มเพราะว่าลุคนี้พี่ปอยจะเขียนคิ้วเข้มนิดนึงนะคะมุกกี้จะใช้เขียนที่ปลายก่อนแล้วก็ค่อย blend มาที่หัวคิ้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้แปรงหรือว่า spoolie ด้านปลายนะคะในการเกลี่ยขนคิ้วให้ดูเนียนสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นะคะมุกกี้จะปัดมาสคาร่าที่ขนตาล่างเป็น Mistine Prolong Big Eye Mascara นะคะ ปัดแล้วก็งอนยาวติดทนด้วยค่ะ มุกกี้จะไปแต่งอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ ก็พอแต่งออกมาแล้วสองข้างก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่อไปเราจะมาในส่วนของ detail ในการ contour หน้ากันบ้างนะคะ พี่ปอย contour ไม่มากนะ แต่มุกกี้นะ หน้าอวบนะ ต้องใช้ Makeup Revolution Bronze Palette นะคะ ก็จะใช้แปรงเฉียงๆนะคะ ในการปัดนะคะที่โหนกแก้มนะคะ แล้วก็บริเวณคางนะเพื่อเหลากรามนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะก็จะเอามาในส่วนของการ light จมูกด้วยเนื่องจากว่าพี่ปอยเนี่ยเขาจมูกสวยแต่ว่ามุกกี้เนี่ยจมูกแบบแบนนิดนึงก็ต้องเหลาจมูกกันนิดนึงนะคะ โดยที่ใช้แปรงนะคะ หัวเล็กๆแบบนี้นะคะ ในการ contour จมูกนั่นเองค่ะ เพื่อให้มีสันมากขึ้น แต่ว่าควรเลือกสีที่ไม่แดงจนเกินไปนะคะ เพราะว่ามันจะดูโดดจนเกินไปนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะมาปัดแก้มกันมุกกี้ใช้ Makeup Revolution Triple Baked Blusher สี Bursting with Love นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ มีความแวววาวเล็กน้อยไม่มี glitter นะ เป็นออกแบบว่าวาววาว glow glow นะซึ่งมุกกี้คิดว่าใช้ดีมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะมาปัดไฮไลท์กันนะคะเป็นสี Goddess of Love นั่นเองนะคะ ก็จะออกเป็นทองทองมุกกี้จะปัดตามโหนกแก้มสันจมูกต่างๆ เพื่อให้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับลิปนะคะมุกกี้พยายามเลือกสีที่คล้ายกับของพี่ปอยที่สุดเป็น Mariska Velvet Lip Cream สี 302 เป็นชมพูอมนมนมแต่ว่าก็ไม่นมมากนะ ก็ดูหวานหวานใสๆนะคะ เหมาะกับลุคแบบโชว์ผิวนะคะ อย่างที่พี่ปอยเขาจะชอบโชว์ผิวเนาะ เราก็จะมาทากันแล้วก็เอานิ้วกดๆนิดนึงมาทำให้ลิปแบบนี้ติดทนนานมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับผมนะคะมุกกี้ดัดผมถาวรมาแล้วค่ะมุกกี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้โรลม้วนผมแล้วแค่เซตเอาแล้วก็แสกกลางแต่ว่าจะแสกยากนิดนึงเพราะมุกกี้เป็นคนที่มีขวัญข้างๆนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็น final look เป็นยังไงชอบกันไหมเอ่ยมุกกี้ทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ ใครอยากดูของคนอื่นๆเนี่ยน้องเจนนี่พี่ทาย่าน้องวอมและคนอื่นๆเนี่ยมุกกี้จะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมุกกี้ก็ต้องขอลาไปก่อนกับลุคพี่ปอยตรีชฎานะคะ ใครที่อยากติดตามก็ติดตามมุกกี้ได้ที่ YouTube Instagram แล้วก็ Facebook Fanpage Mookie Mukkarin นะคะ ช่องทางเดียวกันหมดเลยค่ะสำหรับวันนี้มุกกี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ